โอ้ดูข้างหลังแล้วหน้าตาต้องสวยแน่เลยค่ะพี่คนนี้ นี่ไงหน้าจริงไง
โอ เอ็ม จี พี่คอยาวคนนี้น่ากลัวไปป่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะวันนี้ซินดี้จะมาเล่นพี่สาวแม่มดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ชีมีความเสกนกกาได้เท่มาก ตามล่าได้โหดโคตรๆ
เหมือนเจ้านี่ทวงตังยังไงยังงั้น
ใช่แล้วล่ะแต่ก่อนที่จะไปไล่ล่ากันนะนะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งที แล้วไปลุยกับพี่เลยจ้า let's go หากเกมเมอร์กำลังหาบัตร Steam Wallet บัตรเติมเกมต่างๆ และบัตรกำนัลอยู่ ขอแนะนำ Richman Shop ถูกคุ้มเข้าไว เติมเกมผ่อนได้ให้เงินคืน มีบัตรเติมเกมมากมายทั้ง Steam Wallet Riot Gift Card Roblox และอื่นๆ หรือเติมเกมชั้นนำต่างๆ เราก็มี ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมเกมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ
Oh my god แล้วชอบจริงๆนะ พวกฆาตกรที่เป็น feel แม่มด feel feel ผีสางวิบวับเฮ้ยเฮเล่
มาแล้วจ้าแม่สาวชุดแดงที่ทุกคนใฝ่ฝัน
เอ้าชีไม่มีมือหรอเมื่อกี้อะ
นี่ไงจ้ามือฉันมาละ
เอ้าแล้วทำไมมือชีดำปิ๊ปีอย่างนั้นน่ะ
ก็น่าจะเป็นลมโดนยามาตอยละมั้งหยีบ้า
แหมล้อเล่นนะ มือดำอย่างเดียวก็ได้แต่อย่างอื่นอย่าดำพอ
อะไรจ้าอลิซาเบธที่ว่าอย่าดำ
อย่าใจดำไง เออ ให้มีความเมตตากันสักบ้าง
อ๋อถ้าแบบนั้นก็คงจะไม่ได้นะ เพราะว่าฉันน่ะมันเป็นฆาตกรไร้ความปราณีและอย่างนี้เกิดอาการโรคหรือไงอะ
ล้มไม้กั้นตัวเองเวอร์โอ้หันมาส่องไฟด้วยนะ
แอบขำให้หนึ่งทีนะคะจะหนีไปไหนล่ะ ก็รู้ว่าเขินนะนะ แต่ว่าวิ่งหนีสะบัดไปทางนั้นน่ะ มันไม่รอดอยู่ดีละนะ
แล้วมันเดินเจ็บท้องไปทางนั้นน่ะ เอายังไงดี
มานี่อลิซาเบธฉันจะโชว์มายากลไปจับยายนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ชีมีลูกน้องด้วยอะลูกน้องเป็นนกกาโคตรเท่
อันไหนไหนไหนจะมาเล่นจุกไม้ตรงนี้น่ะเหรอเอาไปอีกหนึ่งดอก
เฮ้ยยายเจ๊คนนี้มันโจมตีระยะไกลได้อะสุดยอด
แล้วแกคิดว่าจะหลบแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนกัน
เอ้านั่นมันล้มไปแล้วอะ <laughs> โถนึกว่าจะมีอะไร
นั่นสินะจะมาจุกกับตัวที่โจมตีระยะไกลได้อะ <laughs> คิดอะไรอยู่กันนะ
โอ้นั่นเสาสีขาวคืออะไรอะ
ก็เสาขึ้นรามั้งเยนี่ถามได้ เอาไอเด็กนี่มันซ่อนอยู่ในตู้เหรอเนี่ยอ่าถ้าอย่างนั้นก็ปรากฏตัวให้ฉันล่าเองนะจ๊ะ แต่ว่าตรงนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกว่า เอาเยเอด้าหว่องวิ่งตัดหน้ามาแบบนี้ มา มาให้พี่เกาหลัง
มันวิ่งหน้าถลาไปทางนู้นแล้วค่ะเจ๊
โอเค ฝากบอกมันด้วยนะว่ามันคงกลับไปหาเลออนไม่ได้แล้ว
โอ้ช่วยด้วยลีออนช่วยด้วย เอด้ากินกล้วยอยู่บนหลังคา
เปลี่ยนจากกล้วยเป็นฝ่ามือสีดำอันนี้ได้ไหมแล้วล่วงลงไปจากชั้นสองเนี่ยเจ็บมากไหมจ๊ะ
ชีมีความโหดแบบว่า auto lock อะครับนั้น
เสาอยู่ไหนเอ๊ะใครมาเล่นแสงอะไรเยเด็กพวกนี้ไม่ได้แอมพีหรอกว่า <laughs> มานี่นะจ๊ะเอดาหว่องมาให้พี่แขวนเอาเลยยีนี้นักทำอะไร
เออมันเป็นบ้าเหรอหรือว่าโยน
ไม่รู้สิคงจะหาเล่นตลกอะไรอยู่หรือมั้ง
แล้วยายนี่ก็กรี๊ดเสียงดังโว้ยบ้านนอก
ปล่อยให้พวกมันอยู่กันตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปล่ากันต่อแต่ว่าไม่ทันไรมันก็มาช่วยกันได้ละแต่ว่าใครทำเครื่องระเบิดอยู่ตรงนั้นจ้าขอไปดูหน้าดูตาคนมือไม่นิ่งหน่อยสิ
พวก ขอ เอา
อย่าเอด้าคนนี้อีกละ มือไม่เคยจะนิ่งเลยนะจ้าเครื่องระเบิดอีกแล้ว
ก่อนเล่นเนี่ยไปนั่งทำสมาธิซะปะ
ก่อนจะอุ้มน่ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมนะเตรียมตัวจะส่องไฟละสิมานี่ยายพ่อพระเอกคนดีจะมาช่วยน้องเอด้าเหรอจ้าน้องเอด้าเขามีผัวแล้วจ้าเขาชื่อเลออนเนาะ
<laughs> สมน้ำหน้าพวกอาหวัง
แล้วบ้านหรือพารากอนวะเนี่ยโอ้ยใหญ่มากหาทางออกไม่เจอ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยทางออกเนี่ยโอ้ยเวียนหัวไปหมด
โอ้ยพี่มันจะคลานกลับบ้านไปได้แล้วมั้งน่ะ
นี่ไงเจอละทางออกมันอยู่ตรงไหน
เอ้าแล้วนางเอด้านี่นาอ่ามานี่
เฮ้ยแล้วใครมันส่องไฟฉายอะไรอีกแล้ววะเนี่ยกวนตรีน
โอ้ยหน้าลำไยสุดๆเลยอ่ะมานี่มาเลยมามา
เดี๋ยวถ้าฉันแขวนเอด้าเสร็จน่ะแกก็เป็นรายต่อไป
และยายกี่เผานี่มันโดนแขวนสองรอบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะจ้ะคราวหน้าน่ะมันไม่รอดแน่
นั่นไงฉันได้ยินเสียงเครื่องระเบิดอยู่ตรงนั้น
ก็ฝากไปบอกพวกมันด้วยว่าพวกมันน่ะไม่รอดแน่
อ้าวนั่นไงพี่อาหวังสุดหล่อคนนั้นแหม
เพลงนี้มันขึ้นมาในหัวเลยอ่ะขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ไอ้พวกอาหวังเนี่ยต้องหมดไปจากโลก
ดีมากเลยจ้าเจ้าพวกนกกาของฉัน
ลูกสมุนของเจ้เนี่ยมันล็อกมงล็อกตามากไม่ว่าจะจุกทางไหนก็ยังมองเห็นอยู่ดี
เอาและไอ้นี่จะจูแบบดิจิตอลเหรอมันคิดว่ามันเป็นใครกันวะ
อะโฉยนึกว่าจะวิ่งหนีไปไหนได้ไกล
ก็คงจะไกลได้สุดแค่ปากซอยนี่แหละ <laughs> แต่ก่อนที่จะเอามันไปแขวนน่ะบึ้มเครื่องตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็หันไปอุ้มมันต่อเลยว่าไงจ้าพ่อหัวเกรียนรีวิวความรู้สึกการโดนตบเกรียนแตกหน่อยเป็นไง
โอ เอ็ม จี เสาขาวอยู่ตรงนี้นี่ไง
ใช่แล้วจ้าถ้าเรามันไปแขวนน่ะเครื่องก็โดนล็อกไป
My God โหดร้ายโหดร้ายสุดๆ
แล้วเชื่อสิว่ามันอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> กำลังตั้งใจปั่นไฟกันอย่างขมักเขม้นอยู่เลยใช่ไหม <laughs> เอ้าน้องเอด้า
คราวนี้
ถ้าโดนพี่จับขึงแล้วก็นะเชิญไปคุยกับยมบาลเลย <laughs> แล้วยายนี่นะอือหือทำมาเป็นของเล่นเยอะหนึ่งสองสามสี่นะ <laughs> เพราะว่าถ้าของเล่นหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่รอดอย่างนี้นี่ไง
ว้า โอ้ยโคตรง่าย
นั่นสินะมันง่ายไปหรือเปล่านะชาวไทยหรือว่าฆาตกรตัวนี้มันจะโหดไปอ้ายแขวนเสาขาวเลยสิจ้ารอไร
แล้วยายเอด้ามันไหวตัวหายไปไหนละ
มันก็อยู่แถวนี้ละจ้าหนีไปได้ไม่ไกลหรอก เรียบร้อยโคตรแม่นยิงกับจับวางจะเอายังไงล่ะเลี้ยวขวาก็เจอฉันหรือว่าจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ไม่ว่าแกจะเลี้ยวไปไหนอะนะมันก็ไม่รอดหรอกนะเจอฉันสับขาหลอกเป็นไง
แล้วยายนั่นมันเกิดมาเพื่อสไลด์หรือไงวะสไลด์ไปสไลด์มาอยู่นั่นน่ะตูดบ้านมาแล้วมั้ง
แล้วการที่วิ่งเข้าบ้านไปแบบนั้นน่ะคิดเหรอว่ามันจะหลุดรอดจากสายตาฉันไปได้
ล่ายิ่งกว่าติด จี พี เอส อีกอะครับ
อ่าแบบนี้ไม่รอดนะ
เต็มเต็มหลังอะครับ
ก็ขยันมาล้มแถวเสาขาวด้วยนะเจ้าพวกเนี้ย
เจ็บนิดนึงนะพี่ปามี่เพลงเลยไหมล่ะอยากจะร้องดังดัง
ร้อง โอ้ยเสียงดังชิบเป่งเลย เอาแล้วใครมันโลกทำเครื่องระเบิดอีกแล้ววะน่า
ถามจริงๆการปัดเครื่องเนี่ยมันยากหรือไงนะ
มือไม่นิ่งก็ต้องโดนพี่ซิ่งไปค่ะไอ้พวกเด็กพวกนี้มันเล่นแก๊สน้ำตาอะไรกันวะ
และ
แต่ว่าฉันได้กลิ่นนะ ฉันได้กลิ่นพวกอาหวัง
ว้า โดนเจ้าฝูงกาของพวกเรารุมกัด
เราวิ่งไปทางนั้นน่ะ แน่ใจได้อย่างไรว่าจะปลอดภัยจ้าตบเกียนแตกหน่อยได้ไหม
ขอ เพี้ยโอ้ยเสียงมันช่างดังซะเหลือเกินนะ
ให้ฉันไล่ตบได้ทั้งวันเลยนะ <laughs> เสียงมันสะใจดี แต่ว่าพักเยี่ยหัวเกียนแป๊บหนึ่งแล้วมาดูตรงนี้ อ้าว น้องเอด้าคนดี ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยนะ มาช่วยพี่ปรามี่เหรอจ๊ะ
สงสัยเอด้าอยากร้องไงแบบว่าอยากจะร้องดังดัง
ล้มไม้ไปก็เท่านั้นเพราะว่าทางเนี้ยมันมีอีกทาง แล้วจะล้มไม้อีกไหมล่ะ
แล้ว
เตรียมตัวเจอนกกาไปจับตัวมันเดี๋ยวนี้
โอ้โอ้โอ้ชีมีความพยายามที่จะจุกจุกแบบว่าครั้งสุดท้ายของชีวิต
เอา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 ตามที่สบายใจเลยจ้ะอะคว่ำไม้แล้วหนึ่งส่องไฟแล้วสองยังไงต่อดีล่ะ ก็เดี๋ยวรอให้แสงหมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแกจะได้เจอของจริง
เอ้าชีมีความลูกเล่นไงแบบว่าแอบหลังอย่างงี้คิดว่าเราไม่เห็นกันมั้ง
น่าจะคิดตื้นมากเกินไปนะ ฉันว่า แล้วถ้าโดนฟาดเข้ากลางหลังแบบนี้นะ ใครจะมาช่วยแกได้
โอ๊ปได้ข่าวว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าโดนแขวนแล้วก็อ่ะ <laughs> บินไปอยู่นู่นเลย
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไปจุกต่อเกมหน้านะ
แล้วต่อไปจะเป็นใครดี เอาเป็นพี่อาหวังคนนี้นี่เอง
และไอ้พวกนี้มันก็ชอบเล่นแสงเล่นสีไง
ก็ให้เขาเล่นหน่อยเถอะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดีไม่ละจ้านี่
ชีมีลูกเล่นมีความลมมีความส่องฟงส่องไฟโอ๊ะ
มันก็ทำได้แค่นั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็คงจะเป็นเฮือกสุดท้าย เพราะพี่จะฟาดแล้วนะ อืม
จุดจบของพวกอาหวังนะจ๊ะคริคริ
อ้าว แล้วเพื่อนแกตายไปสองแล้วแบบนี้ แถมมีอีกตัวหนึ่งที่คานพงาบพงาบอยู่ มันจะมาช่วยแกได้ยังไงกันนะ
อ้าขี้เสีย
<laughs> ช่างเป็นเกมที่สนุกซะจริงๆ
ถึงกับหมดไฟออกเกมไปเลยเหรอคะคุณพี่แหมขึ้นบอทเลยนะ <laughs> ก็เข้าใจแหละว่าฆาตกรมันโหด
เจอแล้วจ้าไอตัวที่คลานอยู่น่ะ ว่าไงคะ พี่คนสวยใส่หมวก นอนเมนแตกอยู่ตรงนี้ ไหนไหนไหนขอดูอาการหน่อยสิ เล่นตลกกันมากพอละมานี่ ขอแว่นสวยๆของคุณพี่แลกกับฝูงกาของฉันได้ไหมล่ะ
โ โอ เอ็ม จี โหดเกินไปป้า โอ้ my god โอ้กาทะลุออกมาจากตัวเลยอะโคตรเวอร์
แล้วฆาตกรคนนี้ก็เก็บสีไง <laughs> อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะในเกมหน้าซินดี้จะมาเล่นฆาตกรตัวไหนให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย